สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันกับบ่าวอีสานสายล่าแล้วครับมื้อนี้ กับการต่อนกเขาใหญ่คือเก่าครับผม มื้อนี้ก็ออกยามเขาแลงคือเก่าครับ เลาะสีคำคือเก่าครับผม มีเวลาชั่วโมงกว่าๆนะครับ กับการต่อนกเขาใหญ่นะครับผม นี่อยู่ในนี่ห้องสองสามตัวครับ เสียงดีๆทั้งนั้นเลยครับผม แต่ว่าหันก้อนจอดรถได้ยินเสียงหลิ่วตันอยู่ไสเด้อครับ เสียงน้อยๆครับน้อยๆหวานๆ อยู่ฝั่งนี้แหละครับ แต่บ่รู้สิเป็นนกผู้หรือนกแม่ครับเพราะว่าเสียงน้อยแห้งครับผม หลิ่วตันเลยครับผม เดี๋ยวบ่าวอีสานสิ รอฟังมึงจักหน่อยครับว่าสิอยู่จุดใดแท้เนาะ เฮาสิได้ไปถือครับผม แต่ที่แน่ๆอยู่ในนี่นี่ได้ยินสามตัวครับนี่ ห้องสามตัวครับ โอ้โหสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ รอลุ้นกันคือเก่าเนาะพี่น้อง ติดตามกันไปคือเก่าครับมื้อนี้ อาศัยความหมานคือเก่าครับ อ่ะบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวอีสานเฝ้าไปหาหม่องหางครับเดี๋ยวมันสิค่ำก่อนครับผม ขอให้มันหมานครับมื้อนี้ รอลุ้นรอติดตามครับ อู้พี่น้องเอ้ย คาลมเด่นเลยครับตัวนี้ โอ้ นึกว่ากล้องบ่ถ่ายครับผม บ่ได้กล้องถ่ายอยู่ครับ นึกว่าจะสิบ่ได้ครับผมถ่าบักโดนครับ ลมมันแห้งครับบัดนี้นกมันบ่ได้ยินกันเนาะพี่น้อง เบิ่งลายเอาพี่น้องเอ้ยตัวนี้ อู้ ขัดหนุนนี่สุดยอดเลยครับตัวนี้ พี่น้องเอ้ย จะกุกบ่ทราบนะครับผลมาคำคำมาละทางผลละครับ ด้านในผลละนกหลายเลยครับแต่ว่าบักเสียงใหญ่อยู่นี่บ่มาเลยครับ สงสัยบ่สู้ครับนี่ กาว่าสิต่อเอาตัวนั้นเลยหันลำโพงไปพุ่นเนาะมันบ่ได้ยินไปพี่ครับนกมันอยู่ขันอยู่นี่แต่โดนแล้วนะครับ แต่บ่รู้ว่าจะกุกเด้อพี่น้องมันมีหลายตัวครับ หาลังตัวก็ขันกุกหนึ่งหาลังตัวก็กุกหอยครับอยู่นี่ จักตัวใดนะครับผมบ่แน่ใจเด้อพี่น้องเด้อ หางคือเป็นจังซี่ครับเส้นหนึ่ง เป็นดำๆหม่องหนึ่งนะครับ หางจากเส้นน้อยนี่ จับมือเดียวพี่น้องเบิ้งบ่แน่ใจครับแต่ว่าลายนี่เด็ดครับ เบิ้งเอาโลดพี่น้อง เบิ้งเอาโลดครับ สนใจยังไงก็ติดต่อบ่าวอีสานมาได้เด้อพี่น้องเด้อ แบ่งแบ่งครับผม ถ้าชอบเนาะ นี่ครับ ตามนี้เนาะพี่น้องมืดเหรอบ่าวอีสานเอาอีกแล้วครับมีเวลาอยู่แค่ชั่วโมงกว่าครับออกมากะ สามโมงครึ่งแล้วเนาะ ซุมื้อนี่หน้าหนาวนี่มัน หาโมงมันก็ค่ำแล้วเนาะพี่น้องมันก็ตะเวนลงแล้วครับผม มีเวลาแค่ส่ำนี้เนาะยามเช้าก็เฮ็ดบ่วงให้พี่น้องเพิ่นนะครับ เอฟ ซี เพิ่นสั่งก็ เฮ็ดให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาจังใดก็ถ้าซ่าแน่ก็ขออภัยนำเด้อพี่น้องที่ท่านที่สั่งบ่วงไว้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวอีสานก็ มีเวลาเฮ็ดน้อยๆบ่หลายปานใดครับก็ค่อยๆเฮ็ดไปให้เนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ก็มาอีกแล้วครับ ยามเขาแลงก็ออกมาต่อนกให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าหมานอยู่ครับช่วงนี้ จัดแตะของเด็ดๆครับ เอาสำหรับมื้อนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขอบุญขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคือเก่าครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านครับที่เบิ่งจนจบคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะขอให้อย่าเจ็บอย่าจนครับร่ำรวยเงินทองครับผม สำหรับมื้อนี้ผมบ่าวอีสานขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ